พรุ่งนี้ออมกับสามีเราจะไปล่องเรือกันที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ ก็เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน แปด คืนด้วยกันตั้งแต่
ออมจอง
สาม เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็คือจองไว้นานมากนะคะอู้กว่าจะมาถึงนะคะ นี่จะเป็นการล่องเรือครั้งที่ สอง ของออมนะคะ ครั้งแรกเคยล่องแถบเอเชียมาก่อนตัวออมเนี่ยยังไม่เคยล่องเรือแถบมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
ส่วน
ก็ไม่รู้ว่าจะเมาเรือหรือเปล่านะคะ ฉันก็เตรียมหยกเตรียมยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ก็คือจะกินต้มหอยนางรมนะคะ
เมนูวัน
เพราะว่าต้องการกระตุ้นแบคทีเรียในร่างกายนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางเนาะอาหารที่นั่นอาจจะไม่คุ้นชินก็อาจจะท้องเสียได้นะคะ เราก็เลยต้องกระตุ้นแบคทีเรียเล็ก ๆ ในร่างกายก่อนไปเนี่ยก็จะไปจอดทั้งหมด
เรือที่ออม
สาม เมืองนะคะ ก็จะเป็นโปโตรังกาเม็กซิโกนะคะ แล้วก็มาซาลาสุดท้ายก็จะเป็นที่คาโบนะคะ
ที่สุด
ซึ่งออมจองเป็นแบบแพ็กเกจไปนะคะ ก็จะเป็นแบบขี่อูฐชมเมืองอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะก็อยากที่จะแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะยังไม่เคยไปเที่ยวแถบอเมริกาใต้ด้วยกันทั้งหมด
ไปเลย
แปด วันนะคะ สถานที่ขึ้นเรือเนี่ยของออมไปกับ Norwegian นะคะ ออมเลือกเป็นที่ซานดิเอโกนะคะ เพราะว่าไม่อยากขับรถไป แอล เอ มันไกลนะคะ ต้องไปขึ้นที่ลองบีชนะคะซานดิเอโกเนี่ยขับไปชั่วโมงเดียวถึงก็เตรียมแพ็คสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เตรียม
ไป เจ็ด วันนะคะอุ้ยแต่เหมือนไปเป็นเดือนเลยนะคะ กระเป๋าหนักมากค่ะ ไม่รู้ขนอะไรไปนักหนาเนาะก็เป็นชะนีอะแกเข้าใจไหมของมันเยอะว่ายนงว่ายน้ำเอยพ็อปนู่นพ็อปนี่นะคะอุ้ยไม่รู้เหมือนกันค่ะเอาไปก่อนใส่ไม่ใส่ก็ค่อยว่ากันนะจริง
ชุด
ๆถ้าเกิดไปล่องเรือ
คะ
cruise เราสามารถใช้เป็น ยู เอส Passport ที่เป็นแบบ card ก็ได้นะคะ แต่ว่าออมไม่ได้เอาไปนะคะ เพราะว่า just in case ถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์ emergency อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็น passport อย่างเงี้ยโดยตรงมันสามารถขึ้นเครื่องได้ทันทีแพ็คสัมภาระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที
วันนี้คือไม่ต้องทำอะไรค่ะ แพ็คทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เลือกชุด fitting ชุดอยู่คนเดียวนะคะ สามียังไม่กลับมานะคะ นางจะกลับมาคืนนี้นะคะ บินจากเวอร์จิเนียกลับมาถึงบ้านสามีอยู่นะนั่งทำงานหนักมากนะคะ
แอบสงสาร
บินทุกอาทิตย์เลยเดี๋ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวเวอร์จิเนียเดี๋ยวฟลอริดานะคะโอ้ยพัสดุมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีสั่งสร้อย Van Cleef ไปนะคะ เป็นสร้อยข้อมือน่ารักกุบกิบนะคะกะปิน้ำปลาตัวเล็กตัวน้อยวันที่ผ่านมานะคะ
เมื่อไม่กี่
ก็มีดราม่าเรื่องแบรนด์เนมนะคะ จะซื้อแบรนด์เนมซื้อกระเป๋าทำไมซื้อทองมาเก็บดีกว่าอ่ะเนี่ยเดี๋ยวซื้อทองแล้วจ้ะเนี่ยซื้อสร้อยทองเลยนะคะ เดี๋ยวดูค่ะเป็นทองจริงๆนะแก
ออมเป็น
คนที่ชอบแบรนด์ Van Cleef มากนะคะ เพราะว่าออมกับสามีเนี่ยเราแต่งงานกันวันที่แบบเป็นวัน Saint Patrick Day นะคะ ก็คือเป็นวันที่แบบ good luck วัน lucky อะไรประมาณนี้สัญลักษณ์ของแบรนด์เนี้ยมันจะเป็น
แล้ว
ใบ four leaf clover นะคะ แล้วคือน่ารักมากนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยตะมุตะนี้ก็ทำผมทรงบุญรอดนะคะอู้เข้ากับฉันไหมอู้น่ารักกุบกิบเวอร์มีคนมาแซะนะคะแหมขี้อวดคนอื่นเขามีเยอะกว่าเธอเขาไม่เห็นอวดยืนทำงานแจกไพ่แปดชั่วโมงเหน็ดเหนื่อยเจอลูกค้าด่าทั้งวี่ทั้งวันนะคะ
วันนี้ อ่ะเดี๋ยว เลย
ต้องอวดละค่ะถูกต้องแล้ว